สมาพันธ์สภาวิชาชีพแห่งประเทศไทย ยึดมั่นจรรยาบรรณ ก้าวทันวิทยาการ ทำงานคุ้มครองประชาชน หน้าที่และความร่วมมือสมาพันธ์สภาวิชาชีพ 1. เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ส่งเสริมความสามัคคี และความเข้าใจอันดีในระหว่างองค์กรและสมาชิก 2. ให้ข้อเสนอแนะอย่างบูรณาการ แก่องค์กรรัฐและเอกชนในด้านการประกอบวิชาชีพ เพื่อการพัฒนาประเทศและสาธารณประโยชน์ 3. ส่งเสริมจริยธรรมและคุณธรรมในสภาวิชาชีพภายใต้กรอบแห่งกฎหมายและรัฐธรรมนูญ โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของประชาชน 4. ให้บริการสังคมในด้านต่างๆ อาทิ การช่วยเหลือประชาชนที่มีความเดือดร้อน การบำเพ็ญประโยชน์เพื่อการกุศล เป็นต้น 5. สนับสนุนกิจกรรมและการดำเนินงานของสภาวิชาชีพ 6. ประสานงานและส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจที่ดีของแต่ละวิชาชีพ 7. เพิ่มขีดความสามารถในการประกอบวิชาชีพแต่ละสาขา เพื่อรองรับการเปิดเสรีทางการค้าของรัฐ 8 อื่นๆ ตามที่สมาพันธ์กำหนด แพทยสภา แพทยสภายุคใหม่ ยกคุณภาพชีวิตแพทย์ไทย โปร่งใส ใส่ใจประชาชน สภาการพยาบาล องค์กรชั้นนำในการพัฒนาวิชาชีพสู่ความเป็นเลิศในระดับสากล ในการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ประกอบวิชาชีพ สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ ผดุงเกียรติวิชาชีพทนายความ ยืนหยัดความยุติธรรมเพื่อประชาชน สภาเภสัชกรรม สภาเคียงข้างสร้างวิชาชีพชั้นนำ ทำให้ประชาชนวางใจ ทันตแพทยสภา สานพลัง พัฒนาวิชาชีพ ดูแลสมาชิก คุ้มครองประชาชน สภาวิศวกร องค์กรหลักทางวิศวกรรม ยกระดับวิศวกรไทยสู่สากล เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน สภาสถาปนิก สร้างสถาปัตยกรรมด้วยจิตสำนึกเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน สัตวแพทยสภา สัตวแพทยสภาเป็นองค์การมาตรฐานวิชาชีพการสัตวแพทย์ เพื่อประโยชน์ต่อสังคมโดยร่วมมือจากทุกภาคส่วน สภาเทคนิคการแพทย์ ส่งมอบรายงานผลที่ถูกต้องทันเวลา ด้วยมาตรฐานวิชาชีพในระดับสากล สภากายภาพบำบัด สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนทุกช่วงวัย ด้วยศาสตร์การเคลื่อนไหวทางกายภาพบำบัด สภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ องค์กรที่เสริมสร้างและพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี ให้เป็นมืออาชีพร่วมสมัย เป็นสากล และมีจรรยาบรรณ สภาวิชาชีพสังคมสงเคราะห์ เป็นองค์กรชั้นนำพัฒนาวิชาชีพสังคมสงเคราะห์สู่มาตรฐานสากล เพื่อความเป็นธรรมทางสังคม